สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่าในเครือของอาคเนแคปิตอลนะครับผม วันนี้วันที่ 28 สิงหาคมนะครับ ปลายปลายเดือนแล้วแซมมาอัปเดตราคา แล้วก็รถที่โกดังเทพารักษ์กันนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ รถก็โล่งๆเลยก็จะมาอัปเดต รถที่มีจอดอยู่ที่เทพารักษ์แล้วก็รถไหนที่มีติดจองเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็คันไหนที่ยังไม่ติดจองนะครับ ผมก็จะเดินพาชม รอบๆโกดังเทพารักษ์นะครับผม รถตอนนี้ที่ ส่วนใหญ่ของแซมติดจองเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่ม 4 ประตูตัวเตี้ยตัวรองท็อปเนี่ยนะครับปี 18 ติดจองไปแทบจะหมดละ นะครับผมก็ รวมถึงปี 19 ด้วยนะครับที่ติดจองไปเหมือนกันนะเดี๋ยวแซมพาไปดูว่ามีคันไหนที่ ยังว่างอยู่แล้วก็ยังพอขายได้นะ เดี๋ยวแซมพามาดูนะ มาดูในส่วนของโซน ด้านนอกก่อนเดี๋ยวโซนในโกดังก่อนนะครับว่า เดินชมเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวแซมพาไปดูตรง ด้านนอกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาลองดูตรงนี้ก่อนด้านขวามือของแซมเนี่ยก็จะเป็นโซนการล้างรถปรับสภาพเนี่ยนะครับ ก็นี่กำลังล้างเตรียมส่งมอบอยู่ 2 คันนะครับ แต่ 2 คันนี้ไม่ใช่ของแซมนะ เป็นของน้องในทีมนะครับทั้ง 2 คันนะส่วนซ้ายมือของแซมก็จะเป็นกลุ่มรถยุโรปรถเบนซ์นะ มีการปรับราคาลงมานะครับผมก็เริ่มจากเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น E 300นะครับ ปี 16 เลขไมล์150,000นะ ตัว รู้สึกจะเป็นตัว BlueTEC ไฮบริดหรือไงเนี่ยแซมดูด้านท้ายนิดนึง นี่ตัวเนี้ย E 300นะครับ คันนี้ไมล์150,000นะครับ ราคา 699 นะ สีดำมีคันเดียวนะครับ E 300มีคันเดียวนะ ส่วนตัวนี้ตัว C 222 C 220D ตัว Avantgarde มันมีการปรับราคาขึ้นลงมาจนแซมเวียนหัวไปหมดแล้ว แต่ตอนนี้ราคา น่าจะนิ่งแล้วเป็นเอางี้แล้วกันเป็นราคาอัปเดตล่าสุดแล้วกันนะครับ ตอนนี้อยู่ราคา 1,120,000 บาทนะครับ C 220D ตัว Avantgarde นะ ปี 19 นะ อย่างคันนี้เลขไมล์60,000 นะ คันนี้เลขไมล์60,000 ยังว่างอยู่ อันเนี้ยเตรียมปล่อยแล้ว อันนี้ยังว่างอยู่นะครับ คันนี้ยังว่างอยู่ ไมล์60,000 C 220D ตัว Avantgarde ไมล์60,000 นะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวเลือกจะเป็น GLC 43 เดี๋ยวแซมดูก่อนGLC 43 คันนี้ปี 2019 เลขไมล์ 1,700 นะ 1,700 ครับ สีเทา เลขไมล์ 1,700 สีเทา นะครับผมคันนี้นะ ราคา 2,859,000 นะครับ คันนี้นะ แล้วก็จะมีกลุ่มของแซมที่จะมีก็คือกลุ่มตัว E 350 E ตัว AV Plug-in Hybrid มันจะราคาเริ่มต้นอยู่ 1 ล้าน ประมาณ1,100,000 ต้นๆนะต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่า เป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับ E 350 E ตัว AV Plug-in Hybrid นะ ก็จะมีอยู่หลากหลายคันอยู่นะครับผมเริ่มต้นรู้สึกจะล้านต้นๆนะครับนะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะแซมก็จำราคาได้ไม่หมดนะครับผมต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับรถมันเยอะนะ ส่วนคันนี้รถของแซมคุณลูกค้าเตรียมส่งมอบวันเสาร์นี้ละนะคันนี้เป็นตัว 2.8G นะครับผมเกียร์ออโต้ราคา 579,000 นะครับคันนี้เตรียมปรับสภาพวันพรุ่งนี้นะลูกค้ารับรถวันเสาร์ของแซมเองนะ 579,000 นะครับผม ส่วนคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับลูกเกียร์เป็นปี 22 หรือยังไงเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดแซมจำราคาไม่ได้นะครับเป็น 4 wheel ใครสนใจก็ลองทักมานะแซมจำราคาไม่ได้จริงๆนะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็น Fortuner 2.4e 2.4V ปี 19 นะครับเลขไมล์อยู่ 60,000 ราคา 800,000 ต้นๆนะ 800,000 ต้นๆนะครับผม เนี่ย อันนี้จะเป็นหน้าปี 18 นะครับเป็น Camry 2.5 ปี 18 หน้าเก่านะครับ 2.5 G ปี 18 ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 700,000 นะครับผมเนี่ยมีเบนซ์อยู่ ส่วนคันนี้รถโครงสีส้มที่ขายดีมากนะครับขายดีมากเป็น โครงสีส้มนะสำหรับคันนี้ไม่อยู่ประมาณ 160,000 นะครับผม ราคา 254,000 นะครับผม ส่วนยาริสอันนี้ลูกค้าเตรียมรับต้นเดือนหน้านะของแซมเองนะครับขอบคุณมากครับลูกค้าจองออนไลน์เลยนะครับจากนครสวรรค์นะครับผม คันนี้เช่นกันครับก็ลูกค้าของแซมก็จองมาจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับจากสงขลา เป็นไททันหัวเดี่ยว 4x4 นะครับปี 22 คันนี้ไม่ หมื่นเดียวนะครับเกียร์ออโต้ราคา 489,000 นะ ยาริสเอทีฟคันนี้ยังว่างอยู่นะครับไมล์ 100,000 นะยาริสเอทีฟคันนี้ยังว่างอยู่ไมล์ 100,000 ราคา 319,000 นะครับปี 20 นะ คันนี้ก็ว่างครับ Xpander ปี 2022 ไมล์ 20,000 นะครับสีดำมีสีดำกับสีเทานะ สีดำกับสีเทาราคา 550,000 บาทนะครับผม ตัว อันนี้เครื่อง 1,500 นะครับ ราคา 550,000 บาทนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ปี 22 นะอันนี้จะเป็นปี 2022 นะครับ ราคาอยู่เป็นหัวเดี่ยวตอนเดียวตู้มีเนียมนะราคา อยู่ประมาณเลข 5 นะครับผม รอราคานิดนึงน่าจะมีการปรับลงมาในไม่ช้านะราคายังสูงไปนิดนึงนะ แล้วก็มีคันนี้ไมล์น้อยไมล์ 80,000 ราคา 254 นะครับเป็น ปี 16 แต่ว่าคันนี้ลูกค้าไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับไปปรับสภาพมาแล้วเอาโครงส้มออกด้วยไมล์ 80,000 นะครับ ไมล์ 80,000 ไมล์ 80,000 นะลองดูนะครับผม แล้วก็กลุ่ม4ประตูตัวเตี้ยเนี่ยที่มันมีการติดจองเนี่ยจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ติดจองเนี่ยจะเป็นป้ายสีดำแบบนี้ปกตินะครับผม ก็จะเหลือกลุ่มป้ายสีฟ้าเนี่ยจะ ราคา ถูกกว่าด้วยนะเป็นปี 2018 แต่ว่ามันเป็นรุ่น 2.4 ตัว J พัดนะ แต่เป็นป้ายฟ้าป้ายจดนั่ง2แถว นะครับผมก็คือเหมือนรถ เหมือนกับรถในส่วนของไว้ขนคนนะครับรถ2แถวเลยนะครับผม แต่ข้อดีของป้ายฟ้า คืออะไรรู้ไหมครับก็คือว่าข้อดีของป้ายฟ้าคือค่าภาษีต่อปีต้องใช้คำว่าถูกมากๆโคตรถูกเลย 1,600 เองนี่คือข้อดีจะแตกต่างกับป้ายดำถ้าป้ายดำเนี่ยภาษี 4,000 กว่าบาท แต่ถ้าตัวเนี้ยป้ายฟ้าภาษี 1,600 เองถูกมาก เนี่ยอย่างคันเนี้ยราคา 379,000 บาทไม่เกินนี้นะปี 18 เลขไมล์ เริ่มต้นอยู่ที่ 40,000 กว่า 50,000 นะเดี๋ยวแซมพาไปดูคันที่ไมล์ประมาณ 50,000 นะอย่างคันนี้น่าจะไมล์น้อยเช่นกันนะแต่คันนี้เป็นตัว J พัดนะแต่ตัวที่มันติดล็อกไปหมดเนี่ยก็คือตัว E นะครับผม ส่วนคันนี้จะเป็น Fortuner รู้สึกตัวนี้เป็นตัว TRD Sportivo ตัว Sigma 4 นะ ราคาแซมจำไม่ได้นะครับใครสนใจทักมาอีกทีนึงนะครับแซมจำไม่ได้จริงๆราคานะครับผม แล้วก็มีแนะนำตัวนี้เลยปรับราคาลงมาพิเศษละเลขไมล์ 34,000 เท่านั้นนะ ปี 22 เป็น 3.0 4 wheel นะ เป็น 4 ประตูตัว V Cross นะครับผมนี่ เกียร์ธรรมดานะครับปี 22 ไมล์ 34,000 หรือว่าประมาณ 35,000 เนี่ยราคาถูกมากราคา 686,000 นะคันนี้ยังว่างอยู่รีบเลยนะรีบเลย นะครับผม เนี่ยคันไอ้รถพวกนี้แหละที่มันติดจองไปต้องใช้คำว่าแทบหมดสต็อกแล้ว 2.4e ที่มีการทำราคาลงมาพิเศษ 374,000 เนี่ยไปหมดแทบไปหมดแล้วแซมก็เลยจะแนะนำตอนนี้เป็นป้ายฟ้าที่แซมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวแซมพามาดูมีตัวนี้ด้วยนี่ราคาประมาณ 300,000 กว่านี่แหละ เนี่ยคันนี้โครงส้ม แล้วก็จะมีตัว ที่แซมจะแนะนำอีกตัวหนึ่งตัวออโต้ที่มีการทำราคาพิเศษนะ ออโต้ปี 22 นี่ตัวเนี้ยหน้าหล่อ แซมเคยถ่ายคลิปไว้แล้วเป็นออโต้ตัวเตี้ย4ประตูนะครับ ปี 22 คันนี้เป็นรถสีขาวนะครับคันนี้ไมล์ 80,000 ขายราคา 449,000 บาทเนี่ยสีขาวเนี่ยแซมลอกสติกเกอร์ให้ดูแล้ว ในเล่มก็จะแก้เป็นสีขาวให้นะครับ ไมล์ 80,000 หน้า หล่อนะ ราคา 449,000 บาทนะครับ4ประตูออโต้นะตัวเตี้ยนะ แล้วก็ได้ล้อแม็กด้วยจะบอกให้นะครับผมคันนี้เป็น โตโยต้า 1.8 ไฮบริดนะครับคันนี้นะปี 22 เลขไมล์อยู่ประมาณ 7-8 หมื่นราคา 600,000 กว่านะคันนี้ 600,000 กว่านะครับผม แล้วก็ จะมีตัว GR Sport ปี 21 อย่างคันนี้ไมล์ 46,000 นะครับผมคันนี้ GR Sport 1.8 GR Sport มีคันเดียวเหลือคันนี้คันเดียวแล้วเลขไมล์ 46,000 นะ ราคามัน ยังแรงอยู่ 660,000 แรงไปนิดนึงรอนิดนึงมีการปรับราคาลงมาไงจะรีบอัปเดตคลิปไป นะครับผม เนี่ยกับซ้ายมือก็จะเป็นรถประมาณนี้นะครับผมนี่นะ ลองดู แล้วก็จะมีตัว4ประตูตัวเตี้ยที่แซมเคยทำคลิปเปรียบเทียบแล้วอย่างคันเมื่อกี้คันรถสีฟ้าเนี่ย ขายราคาใกล้เคียงกันเลยแต่ว่ากลุ่มเนี่ยมันเป็นปี 2019 นะครับขาย 439,000 นะเราเพิ่มอีกแค่หมื่นเดียวเอาไปเอาปี 21 เมื่อกี้ไม่ดีกว่าหรอครับหน้าใหม่ด้วยหน้าหล่อ ไมล์ 80,000 อย่างคันเนี้ยไมล์อยู่ 160,000 ขาย 439 แต่ถ้าเป็นรถ หน้าหล่อเมื่อกี้ปี 21 เนี่ยไมล์ 80,000 ขายราคา 449 คุ้มกว่าเยอะครับเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยเหมือนกัน นะครับผม ส่วนพวกรถนี้จะเป็นหัวเดี่ยวนะครับที่ถ่ายให้ดูแล้วเมื่อสักครู่นี้หัวเดี่ยวปี 22 หน้าหมูป่าเป็นโครงเป็นตู้มีเนียม ราคาอยู่ประมาณเลข 5 อยู่นะครับผมรอราคานิดนึงปรับนิดนึงนะครับ Smart Cab ก็มี คันนี้สวยครับแซมเพิ่งทำคลิปวิดีโอไปเมื่อเช้านี้เดี๋ยวโพสต์ลงไปช่วงค่ำๆนะ Smart Cab คันนี้ปี 18 นะครับเลขไมล์ 97,000 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ Smart Cab เป็นแบบมีแครี่บอยทรงกระดองเต่านะครับ เลขไมล์ 97,000 คันนี้ขายราคา 329,000 บาทนะครับ 329,000 บาทนะครับผม ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้เป็นตัว เบนซิน LPG ก็มีอยู่นี่ปีคันนี้ปี 10 น่าจะเป็นปี 17 นะครับเป็นเครื่องเบนซินบวก LPG นะ ราคาเลขประมาณเลข 3 นะเลขมาอยู่ 120,000นะครับประมาณเลข 2 เป็น Smart Cab นะ เป็นเบนซิน 2.7 บวก LPG นะครับผมเผื่อใครหาอยู่นะก็ลองพิจารณากันดูนะครับผม นี่ มีแคมรี่ข้างล่างด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะแคมรี่ข้างล่างเดี๋ยวพาไปดู นะครับผมเนี่ยพวกกลุ่มป้ายฟ้าเงี้ย แซมบอกเลยเนี่ยกลุ่มเนี่ย ข้อดีของป้ายฟ้าเลยคือเรื่องเสียภาษีต่อปีถูกมาก 1,600 แต่ถ้าเกิดลูกค้ามาดู กลุ่มที่มันติดล็อกจองไปหมดแล้วเนี่ยอย่างเนี้ย ที่มันเคยเหลือเยอะๆติดจองไปหมดแล้ว กลุ่มเนี่ยภาษี 4,500 ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับผม 4,500 1,600 ลูกค้าก็เลือกเอานะครับผม เนี่ยราคาก็ใกล้เคียงกันปีเดียวกันแต่ว่าตัวป้ายฟ้าคันนี้จะเป็นตัว 2.4 J พัทนะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบแต่ตัวนี้ตัว E มันจะได้ตัวล้อแม็กข้อแตกต่างเท่าที่แซมดูก็คือ ถ้าเป็นตัว J พัทเนี่ยล้อกระทะมีฝาครอบไอ้ตัวนี้ได้ล้อแม็ก แล้วก็พวงมาลัยคันนี้จะเป็น multifunction แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ multifunction แค่นั้นเองนะครับแล้วก็พวกตกแต่งคอนโซลนิดหน่อย นะครับผม ส่วนสีฟ้า มีแคมเปญมาแจ้งนิดนึงน่าจะเคาะแล้วนะครับต้องเรียนแบบนี้ก่อนเนาะสีฟ้า ถ้าลูกค้าสนใจเป็นรถสีฟ้าเนี่ยถ้าเอาเป็นสีฟ้าตามนี้เลยนะครับปีคันนี้เป็นปี 19 นะครับเกียร์ธรรมดา4ประตูตัวเตี้ย ราคา369นะครับ369แล้วถ้าลูกค้าดูเป็นราคาเนี่ยแซมสามารถที่จะเปลี่ยนสีคืนให้เป็นสีขาวได้นะ369แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกเอาเป็นสีนี้เลยสีฟ้าอย่างนี้เลย ก็เอาราคาไป 350,000 นะ 350,000 นะครับผม น่าจะเคาะเป็นแคมเปญนี้แหละถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม นะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือไงเนี่ย เกียร์ธรรมดานะราคาจำไม่ได้จริงๆเยอะไปหมดเลยนะครับผมต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผมปี 22 หรือ 21 นี่แหละ แล้วก็กลุ่มป้ายฟ้าเป็นแคปตัวนี้เหมือนกันนะครับก็มีการปรับราคาพิเศษลงมานะ อย่างคันนี้เลขไมล์ 110,000 นะครับราคา 313,000 บาท 313,000 บาทนะครับผมตัวเนี้ย ปี 19 นะครับ Smart Cab เกียร์ธรรมดาตัว 2.4 ตัว J พัทนะครับผมเนี่ยนะจะเป็นแบบนี้ Smart Cab นะครับผม นี่เลยนะ อึ๊บ ก็ลองดูนะครับผม เนี่ยกลุ่มสีฟ้าที่แซมบอก เนี่ยกลุ่มเนี่ยน่าจะเคาะแคมเปญมาแล้วล่ะ ถ้าลูกค้า ชำระราคา 369,000 เนี่ย จะเปลี่ยนสีให้จากสีฟ้าตามนี้จะเป็นสีขาวให้แต่ถ้าเกิดลูกค้าเอาสีขาวไปเลยจะเอาสีฟ้าไปเลยเนี่ยก็ราคา 350,000 บาทนะ ตามนี้ ถ้าไม่มีการแก้ไขเรื่องแคมเปญนะครับต้องเรียนแจ้งก่อน เวนจูรี่ก็มีนะราคา ปี 19คันนี้เวนจูรี่ราคา 700,000 กว่านะปี 19 ไมล์100,000นะครับ นี่ป้ายฟ้าเช่นกัน รถตอนนี้ที่จะเข้าใหม่เนี่ยก็เป็นรถกลุ่มนี้หมดเลย กลุ่ม สีฟ้า นี้เป็นสติกเกอร์นะเนี่ยแต่ว่านี้คือเราไม่ เป็นสติกเกอร์เฉยๆนะครับลอกออกก็เป็นสีขาวละเนี่ยราคายังไม่มานะครับผมรอนิดนึง เจอ CX5 นะครับปี 2022 เลขไมล์อยู่ รู้สึกจะอยู่ 3 เท่าไหร่เอ่ย ประมาณหลักหมื่นหมื่นต้นๆเนี่ย ปี 22 นะครับผมตัว S 2.0 S ราคาอยู่ 860,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะ 860,000 บาท นะครับตัวนี้นะ ลองดูนะครับผม CX5 CX5 นะ ลองดูข้างในหน่อย น่าจะล็อกนะครับเนี่ย น่าจะล็อกจริงๆด้วยนี่ นะครับผม CX5 นะครับผม ประมาณนี้ นะครับผม เนี่ยรถเพิ่งเข้ามาก็เป็น4ประตูตัวเตี้ย dmax นะครับผมแล้วก็ เป็นตัว หน้าหล่อเนี่ยรถอย่างเงี้ยสติกเกอร์ตามนี้เลยครับนี่เกียร์ออโต้นะเพิ่งเข้า ราคายังไม่มานะครับหน้าหล่อน่าจะเป็นปี 21 22 แซมดูแล้วไมล์แสนขึ้นทุกคันเลย แล้วกลุ่มนี้ราคาไม่แพงนะครับปี 17 ปี 18 ราคา 2 กลางๆนะ เป็นหัวเดี่ยวบานสไลด์เนี่ย ก็ขายดีนะเนี่ยบานสไลด์เนี่ย ก็ อันนี้คือสติกเกอร์นะครับก็ลอกออกให้นะสติกเกอร์ลอกออกให้นะ ครับ แล้วก็มีแคมรี่คันนี้ครับแคมรี่คันนี้ราคา 749,000 บาทปี 18 2.5 ตัว G นะ เครื่อง 2005G นะครับปี 18 ราคา 749,000 บาท เลขไมล์อยู่ 100,000 นะคันนี้สีน้ำตาลนะคันนี้สีน้ำตาลนะครับ กลุ่มสีฟ้าก็มีเยอะเลยส่วนถ้าเป็นสีฟ้ากลุ่มเนี้ย2คันเนี้ยอย่าง2คันเนี้ยเป็นสีฟ้า เกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะครับเกียร์ออโต้ตัวเตี้ย4ประตูขายราคา399นะครับสีฟ้า ขายตามสีนี้เนี่ยนะครับสีฟ้า4ประตูตัวเตี้ยหน้า Z Edition ราคา399นะ มี Fortuner คันนี้หลบอยู่คันนึง คันนี้ราคา 809,000 นะครับเลขไมล์ 140,000 2.4V ไมล์ 140,000 นะครับ 809,000 นะคันนี้นะ ปี 19 นะครับ เนี่ยก็จะมี X-Trail เช่นกันนะ X-Trail คันนี้เป็นเลขไมล์ 120,000 2.0 เบนซิน 4 wheel นะครับ ไมล์120,000ขายน่าจะราคาอยู่ 400,000 กว่าบาทนะ X-Trail นะ ใครสนใจลองทักมาหาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปี 2018 นะครับ X-Trail 2.0 ดีเซล เนี่ยเบนซ์ก็มี E 350 E นะครับ ลองดูเนาะ เบนซ์นะราคาแซมก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนตลอด แต่ว่าที่มีการ ล่าสุดก็คือตัว Avantgarde เนี่ย C 220D เนี่ย Avantgarde ราคาล่าสุดนะครับ ต้องใช้คำว่าล่าสุดนะ1ล้านแถวเนี้ย1,120,000 บาทนะครับ1,120,000 บาทนะ ลองดูปี2019 นะครับผมปี 2019 นะครับ มันก็จะมีพวกE 350อย่างที่แซมบอกยังไงลองทักมาราคาเริ่มต้นประมาณล้านต้นๆนะเนี่ย E 350ทั้งนั้นเลย นะครับผม แล้วก็มีคันนี้ยังว่างอยู่เช่นกันนะครับ ตอนเดียวไททันนะ นี่คันนี้เลขไมล์อยู่ 10,000นะครับ ตอนเดียวเป็นแบบมีคอก นะครับ แบบมีคอกตอนเดียว เกียร์ออโต้ปี 22 นะครับไมล์ 10,000 ราคา 489 นะ คันนี้ยังว่างอยู่นะ แซมทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะ ใครสนใจก็อยากได้รูปเพิ่มเติมโทรมานะ ตอนเดียวปี 22 4 wheel 4 wheel นะ 4 wheel อันนี้ก็เนี่ยปรับสภาพอีกแล้วเนี่ยปรับ สภาพทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับผม มาเดี๋ยวแซมพาไปดู โซนข้างนอกบ้าง ขอเอาร่มนิดนึงก่อนนะครับผม อ่ะ นี่ นะ ก็ที่มีแนะนำนะครับ โซนกลางแจ้งก็มีตัวนี้ครับ 3340 คันนี้ปี 2016 นะครับ เป็น 4 ประตูตัว 2.4J นะ เนี่ยคันเนี้ย 2.4J 4 ประตู คันนี้ราคาเลขไมล์ก่อนเลขไมล์160,000นะครับผม ราคา 309,000 เท่านั้นนะ 4 ประตูตัวเตี้ยตัว J พัทนะ 309,000 4 ประตูนะ แล้วก็ป้ายสีฟ้าที่แซมบอกคันนี้ไมล์น้อย คันนี้เลขไมล์49,000 หรือ 50,000 นี่แหละ 373 นะปี 18 ก็เหมือนเดิมครับ เป็นป้ายฟ้า นะครับผม ป้ายฟ้า J พัทปี 18 นะครับ ราคา 373 นะ ข้อดีก็อย่างที่แซมบอกภาษีถูกมาก 1,600 เอง นะครับผม CRV คันนี้ไมล์เยอะไมล์200,000 กว่าครับ โอ้เยอะจริง แล้วก็มี Vios อีกคันหนึ่ง Vios คันนี้ปี 17 นะครับ ตัว 2ตัว 1.5 ตัว J นะครับ เลขไมล์7ประมาณ 70,000 นะครับ ราคา 279,000 นะ คันนี้ Vios 1.5 ตัว J ปี 17 นะ 279,000 บาท นะครับผม แล้วก็มีตัวโครงส้มที่แบบปรับสภาพแล้วกับ ยังไม่ปรับสภาพนะดูอันนี้คือเตรียมส่งมอบนะที่คือปรับสภาพแล้วในที่เตรียมส่งมอบนะอันนี้คือก่อนส่งมอบเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย ให้วัดกันไปเลยเนี่ยสองคันเนี่ยเตรียมส่งมอบคันขวานะเตรียมส่งมอบคือคันนี้นะคันนี้คือ ก่อนปรับสภาพเป็นอย่างนี้นะครับผม มีคันนึงแนะนำครับเป็นตัว รีโว่ตอนเดียวเป็นตู้แบบขนน้ำนะคันนี้เลขไมล์ 50,000 ปี 19 เลขไมล์ 50,000 ปี 19 นะครับ เป็นแบบเปิดได้3ทาง3แถวนะ ราคา 269,000 ถูกมากปรับราคาลงมาแซมเคยขาย 309,000 เมื่อ 2 เดือนที่แล้วเนี่ยตอนนี้ขายราคา 269,000 บาทเนี่ยตัวเนี้ยไมล์ 50,000 ถูกมากๆเลยนะครับผม คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคันนี้ก็ยังว่างอยู่ไมล์ 160,000 นะราคา254 ปี 16 นะครับผมยังว่างอยู่นะ ก็ประมาณนี้คลิปนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวรอดูอีกซอยหนึ่ง เลยนะครับผม เนี่ยกลุ่ม4ประตูตัวเตี้ยเนี่ยไปหมดเลยเนี่ย ติดจองไปหมดแล้วนะเนี่ย เวนจูรี่อันนี้ตัวเบนซินนะครับเวนจูรี่ปี 2010 รู้สึกจะปี 19 เนี่ยราคา 600,000 กว่านะเป็นเครื่องเบนซินนะ 2.7 เบนซินนะครับผม มี Fortuner ด้วย นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ดีกว่านะไม่ข้างในไม่มีอะไรแล้วเป็น4ประตูตัวเตี้ยเหมือนกันทั้งหมดเลย นะครับผมก็ รถของแซมทุกคันนะครับซื้อเงินสดไม่มีบวก VAT ไม่มีเก็บ VAT 7% เลยนะครับเป็นราคาที่รวม VAT เรียบร้อยแล้วนะครับแถมฟรีค่าโอนให้ด้วยนะ ส่วนใครอยากจัดไฟแนนซ์เครดิตดีสกอร์ AA ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 48 เดือนนะครับสกอร์ AA สกอร์ดีนะครับเกรด A 2.79 นะครับผม รถทุกคันที่นี่รถมือเดียวไมล์แท้นะครับไม่มีตัดต่อโครงสร้างตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมีประวัติเข้าศูนย์ ทุกๆคันนะครับผมใครสนใจคันไหนโทรมานะ 0863543692 นะครับ 0863543692 นะครับ ฝากคันสีฟ้าไว้ด้วยนะครับแคมเปญน่าจะคอละ ถ้าเอาเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยราคา 350,000 บาทแต่ถ้าเกิดจะทำสีให้แซมทำสีให้ราคา 369,000 บาทปี 19 นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ไปแล้วดีกว่า ขอบคุณที่รับชมและติดตามแซมมาโดยตลอดนะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ